เนี่ยข้างหลังก็จะมีเป็นประกายดาวนะครับวิบวับสวยๆอย่างนี้ โดยใบนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ เลโอไอโอเลียนะครับราศีสิงห์ นี่ปั๊มทองสวยงาม หายากทีเดียวนะครับ ใบระดับ SR สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน นี่ครับ นี่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้โอเดนย่าการ์ดเซนเซย่า part 1.0 หลายๆคนก็น่าจะซื้อหากันไปสะสมกันพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ ตัวผมเองก็วันนี้นะครับ ก็จะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูสักหน่อย เพื่อจะดูว่าเราจะได้การ์ดอะไรกันบ้าง ว่าแล้วตามมาดูกันเลย หลังจากที่เราแกะลังออกมาแล้ว เราก็จะได้ 8 แพ็คแบบนี้ และแต่ละแพ็คก็จะมีขนมข้างในอยู่ทั้งหมด 8 ซอง นี่และแต่ละซองก็เช่นเคยจะมีของแถมเป็นการ์ด นี่อยู่ในห่อสวยๆแบบนี้ แม้แต่ห่อเนี่ยก็สะสมได้นะครับ มีให้เลือกสะสมทั้งหมด 8 แบบตามนี้เลย สวยทุกลาย ว่าแล้วเพื่อไม่ให้มีเป็นการเสียเวลานี่ มาลุ้นกันเลยดีกว่านะว่าผมจะแกะได้อะไรบ้าง
A few moments later.
นะครับ หลังจากที่ แกะมาทั้งหมด 8 แพ็คนะครับ โอ้โห เล่นเอาเหนื่อยไปเลยเหมือนกัน แต่ก็มีความสุขนะครับ เพราะว่าแอบมีเปิดแบบได้ใบสวยๆด้วย นี่เดี๋ยวยังไงมาดูกันนะ ว่าผมจะได้ใบ ไหนกันบ้าง เดี๋ยวตอนนี้ขอพักเหนื่อยกินขนมสักนิดนึงก่อน โอเดนย่าเนี่ยผมบอกเลยนะครับ ว่านอกจากจะมีของแถมแล้ว ขนมก็ยังอร่อยด้วย 20 บาทนี่คุ้มมากๆ รสชาติเหมือน 30 ปีที่แล้วเด๊ะ โอเคงั้นเดี๋ยว มาดูกันเลยดีกว่า ว่าผมได้การ์ดอะไรกันไปบ้าง ตามมาดูเลย ก็หลังจากที่แกะไปทั้งหมด 8 แพ็คนะครับ เหนื่อยเล่นเอาเหนื่อยเลย ไม่ใช่เหนื่อยเลยนะครับ ลุ้นเหนื่อย อยากจะได้ SSR กับเขาบ้าง แหม แต่เสียดายไม่ได้ ใบเงินก็ยังไม่มานะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมไม่ท้ออยู่แล้ว ยังไงหาต่อแน่นอน เพราะที่เซเว่นก็ยังมีขายอยู่ แล้วก็ออนไลน์ก็ยังมีสั่งได้อยู่ ยังไงก็ต้องตามให้ครบเลยครับ ไม่งั้นไม่ยอมจริงๆ เซย่ากลับมาทั้งที อ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ หลังจากที่ผมได้กินขนมได้เพิ่มพลังไปแล้ว นะฮะ ขนมอร่อยๆทำให้ผมมีพลังอีกครั้ง มา เอามาเปิดดูกันเลยว่านี่ ผมจะโชว์ให้ดูเลยว่านี่มี การ์ดที่ผมได้มาเป็นใบพิเศษ 8 ใบอะไรบ้าง นี่ เริ่มจากใบนี้เลยครับ ใบระดับ SR ใบระดับ SR เนี่ยข้างหลังก็จะมีเป็นประกายดาวนะครับ วิบวับสวยๆอย่างนี้ โดยใบนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ เลโอไอโอเลียนะครับ ราศีสิงห์ นี่ปั๊มทองสวยงาม หายากทีเดียวนะครับ ใบระดับ SR ต่อมา นี่เลยครับ ใบระดับ RR ใบระดับ RR ก็จะเป็นแบบมีดาวเป็นประกายข้างหลังเช่นกัน ตัวนี้ก็จะเป็น Steel Sense นะครับ เป็น Sky Code นะฮะ Steel Sense เนี่ยจริงๆจะมีอยู่ 3 ตัว เขาจะเป็นผู้พิทักษ์เทพีอาเทนา นะฮะ นี่ มานี่ก็จะคือ Phoenix อิคินะครับ หมัดมายา นี่วิบวับวิบวับ นี่เป็นใบระดับ R นะครับ สวยทีเดียว นี่ก็จะเป็นใบระดับ R เหมือนกัน เป็นตัวมารีนนะฮะ เป็น Steel Sense อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอนิดนึง อิคิเนี่ย ใบอิคิใบเนี้ยจะพิเศษอย่างตรงที่มันเป็นใบต่อนะฮะ ซึ่งเป็นใบต่อก็คือมันจะมีอีก 4 ใบที่เป็นตัวบอลเซนที่เหลือ จะเอามาวางเรียงกัน เป็น 5 ตัวแล้วจะสวยมากนะครับ ถ้าใครแบบสะสมได้ครบก็คือเท่เลย นี่มาใบ R อีกใบหนึ่งที่ได้มา Black Phoenix แล้วก็นี่เป็นใบ R เหมือนกัน Black Dragon แล้วนี้ครับได้มา2ใบซ้ำนะครับ เป็นพวกบอลเซน นะครับ 5 คนที่ยังไม่ได้สวมคอร์สนะครับ ภาพนี้คลาสสิกผมชอบครับ สวยดี ก็1ลังได้มาขนาดนี้ผมว่าก็โอเคอยู่นะครับ แหมมีติดใบทองมาด้วย ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ส่วนใบอื่นๆก็สวยเหมือนกัน ยังไงก็ เพื่อนๆที่ยังสะสมไม่ครบ หรือใครที่ยังไม่ได้สะสมยังพอมีเวลานะครับ ก็ยังมีช่องทางจองออนไลน์ได้อยู่นะครับ สั่งกันได้เลย แล้วก็มีที่ 7-Eleven ด้วยนะครับ ยังไงลองไปล่ากัน โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการระเบิดพลังคอสโมไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เปกัสซัสมัดดาวต ม
ใน EP หน้าครับห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับจะนำทุกท่านครับมาพบกับเหรียญพลังดราก้อนบอลแซดของโอเดนย่ากันนะครับมีให้สะสมถึง300แบบกันเลยทีเดียวห้ามพลาดโดยการทั้งปวงนะครับโอเดนย่าอร่อยแล้วยังมีของแถม